ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น แปดจุดศูนย์ศูนย์ น รอบหนึ่งและก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง นะครับและวันพุธก็หนึ่งทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกันหนึ่งชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่องเก้าอสมท เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะฮะก็ติดตาม ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า วันอาทิตย์ เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน เอ เอ็ม ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทรสี่จันทบุรีแล้วก็ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็สวพพิษณุโลก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
เราพบกันแล้วก็มีเรื่องราวมาพูดคุยกันแล้วก็เรื่องที่พูดคุยกันนี้ ก็เป็นเรื่องที่แฟนๆรายการได้กรุณาแนะนำมานี่มีแฟนรายการท่านหนึ่งท่านก็บอกว่า เป็นคนสนใจที่อยากจะปลูกบัว นะฮะบอกว่าอยากจะปลูกบัว เพราะว่าเป็นคนชอบบัวนี่โดยพื้นฐานข้อแรก ต่อมาก็คือว่าเห็นว่าบัวเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันไม่ต้องคอยรดน้ำกันอยู่บ่อยๆ ก็น่าจะเป็นพืชที่เหมาะกับตัวท่าน นะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นความคิดของท่านที่ว่าไม่ต้องดูแลบ่อยๆแต่ความจริงปลูกพืชทุกชนิดมันก็ต้องการดูแลทั้งนั้น นะฮะและแน่นอนที่สุดนะครับบัวนั้นก็เป็นพืชที่ต้องอยู่ในน้ำ นะฮะไม่มีน้ำจะปลูกบัวก็คงจะไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้มันมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับพี่น้องเวลาที่ท่านจะปลูกบัวเนี่ยนะ ท่านต้องตั้ง ถามตัวเองก่อนว่า เราจะปลูกบัว แบบไหนชนิดไหน คือถ้าเราจะ จำแนก บัวประดับที่ปลูกกันอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะ <coughs> มันก็จะมีเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่สองกลุ่ม ก็คือว่า เป็นพวก วงไม้น้ำก้านแข็ง นะครับนี่กลุ่มหนึ่งนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกวงไม้น้ำก้านอ่อน นะครับเออถ้าพูดอย่างนี้อย่างนึกภาพไม่ค่อยออก อย่างวงไม้น้ำก้านแข็งเนี่ย เราก็มักจะเรียกว่า ปทุมชาติ จีนัสนี้ก็เรียกว่าจีนัส นีลัมโบนะครับคือพวก ปทุมชาติ ปทุมชาติเนี่ย ชาวบ้านทั่วไปจะเรียกว่าบัวหลวงความจริงบัวหลวงเป็น เป็นหนึ่งในในปทุมชาติปทุมชาติจะแบ่งออกเป็นสามพวกนะครับ พวกที่หนึ่ง ก็คือบัวหลวง หรือว่าบัวแหลม ที่เราเห็นดอกมันออกมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ มันจะ
กลีบนี่จะซ้อนไม่มาก นะครับแต่ถ้าเป็นในเขตหนาวนั้น มันก็อาจจะมีบัวหลวงสีเหลืองอันนี้ก็จะมีเฉพาะในเขตหนาวนะฮะ <coughs> ต่อจากนั้น <coughs> ก็จะเป็นบัวฉัตร บัวฉัตรก็คือบัวที่ เราเห็นว่ามันมี ดอกออกมาแล้วก็กลีบดอกเนี่ย มันซ้อนกันเยอะ นะครับคราวนี้ก็จำแนกตามสีละ บัวฉัตรก็จะมีสัตตบุตรกับสัตตบงกฎ นะครับก็อยู่ที่สีว่าสีขาวหรือว่าเป็นสีชมพู เนี่ยอันนี้คือจำแนกนะฮะ แล้วก็ มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบัวเข็ม หรือที่เราเรียกว่าบัวไต้หวัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกที่ค่อนข้างจะเล็ก นะแล้วก็กลีบก็ดอกก็จะซ้อนไม่มากนัก เนี่ยนะครับนี่คือกลุ่ม ที่ชาวบ้านทั่วไปถ้าพูดกันแบบบ้านๆก็บอกว่ากลุ่มบัวหลวง ก้านแข็ง นะฮะก้านใบก้านดอก นะครับชูโผล่พ้นน้ำมาทั้งคู่ นี่นะครับนี่เป็นบัวกลุ่มที่หนึ่งนะ ท่านก็ต้องถามว่าจะปลูกบัวอย่างนี้ไหม หรืออย่างที่เขาทำนาบัวเขาเก็บฝักบัวเขาเก็บดอกบัวไปขาย ก็จะเป็นบัวกลุ่มนี้แหละครับ นะฮะ ส่วนบัวอีกกลุ่มหนึ่ง <coughs> เราจัดอยู่ในพวก วงไม้น้ำก้านอ่อน อันนี้ถ้าพูดถึงถ้าอย่างวงไม้น้ำก้านแข็งที่พูดมาแล้วเนี่ย เขาก็เรียกว่าพวก Family Nelumbonaceae แต่ถ้าเป็นวงไม้น้ำก้านอ่อน นะฮะถ้าวงไม้น้ำก้านอ่อนก็จะเป็นพวก Nymphaeaceae นะครับนี่ก็เป็น ชนิดที่เป็นคนละวงกัน นะฮะ คราวนี้ท่านผู้ฟังพี่น้องที่เคารพครับ ท่านที่ปลูก บัวกลุ่มนี้ ก็คือ บัวที่ <coughs> เรามักจะเรียกกันว่าบัวสีนะ นะซึ่งก็จะมีอีกสองจีนัส ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า อุบลชาติ หรือจะเป็นสกุลวิกตอเรียวิกตอเรียก็บัวกระด้ง นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องบัวกระด้งก่อน <coughs> นะครับ อย่างบัวกระด้ง <coughs> อันนี้ก็หลายที่เขาปลูกแล้วเขาก็ให้คนเนี่ยไปนั่งในใบบัวได้ถ้าคนน้ำหนักไม่เยอะนัก อันนี้บัวกลุ่มนี้ก็จะเน้น ความสำคัญ แล้วก็ความเท่ ไปที่ดูความงดงามของใบ นะครับดูความงดงามของใบซึ่ง ในบัววิกตอเรียนี่ ก็จะมี แบ่งเป็นพวกวิกตอเรียครูเซนา กับวิกตอเรียอเมซอนิกา นี่นะก็จะมีอีกสองสองพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็น บัวที่เรียกว่าบัวกระด้ง เคล็ดลับในการปลูกบัวกลุ่มนี้ คุณไม่สามารถที่จะเอาต้นอ่อนเล็กๆไป ฝังลงที่ดินก้นบ่อ ไม่ได้เลยทำอย่างนั้นไม่ได้ บัวใบจะเน่าตาย ท่านจะต้องเลี้ยงด้วยการที่ให้ใบบัวนั้น มันโผล่พ้นน้ำอยู่ตลอดเวลานะฮะ ใบพ้นน้ำอยู่ตลอดเวลา ต่อเมื่อก้านใบมันยาวขึ้น เราจึงค่อยทำนั่งร้านแล้วก็กดลงกดลงจนกระทั่งก้านใบมันยาวพอที่จะฝังลงดิน แล้วก็จึงเอา ต้นนั้นปลูกลงดิน นะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับการปลูกที่หลายคนไม่รู้ไปเอาบัววิกตอเรียมาปลูกนะเตรียมดินเตรียมอ่างเตรียมกระถางเสร็จปุ๊บ กด เอาหัวเอาเอาเอาต้นบัว กดลงดิน ใบแช่อยู่ในน้ำเน่าตายหมดนะครับแบบนี้ แต่ว่าบัวที่ปลูกกันเยอะแยะ มากมาย ที่เราเรียกว่าอุบลชาติเนี่ยนะครับ ก็จะมี อุบลชาติเขตอบอุ่นกับเขตหนาว นะฮะที่เราเรียกกันว่าพวก บัวฝรั่ง นะครับอันนี้ก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ กับอุบลชาติเขตร้อน ที่เรียกว่า tropical water lily นะครับในบ้านเราก็จะมีอะไรครับ มีบัวผันบัวเผื่อน มีบัวสาย เห็นไหมฮะ แล้วก็มี จงกลนี นะครับแล้วก็มีบัวยักษ์ออสเตรเลีย แล้วก็บัวนางกวัก นะครับ อย่างบัวนางกวักเนี่ย คนค้าขายเขาก็นิยมเอาไปปลูก ลักษณะบัวนางกวัก ก็คือว่า มันก็มีดอกแต่ว่าที่ดอกเนี่ยมันมีใบ กลีบเลี้ยงอะแซมขึ้นมานะครับมันจะไม่ค่อยสีสัน สวยงามมากมายเหมือนอย่างกับเห็นแต่กลีบดอกเหมือนอย่างกับบัวพันธุ์อื่นอันนี้ก็คือบัวบัวนางกวัก นะครับท่านพี่น้องครับเวลาถ้าเราจะเป็นนักปลูกบัวนี่นะเราต้องจำแนกอย่างนี้ก่อน นะฮะถ้าไม่นับเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์ ไปดู Family ก็ Family ก็ Nelumbonaceae นี่พวกบัวหลวงนี่นะ กับพวกไอ้มะก้านแข็ง ถ้าก้านอ่อนก็ Nymphaeaceae นะครับ นี่นี่ก็เป็นสองกลุ่มใหญ่ แต่ว่าถ้าโดยทิดบุญบางมะ มักจะคุยคุยกับใครก็บอกท่านจำไว้สามอย่าง แต่ผมก็เรียกของผมแบบง่ายๆ กลุ่มบัวหลวง นะฮะซึ่งจะจะพูดให้ถูกต้องหมายถึงว่า สกุลปทุมปทุมปทุมชาติ นี่กลุ่มที่หนึ่งนะกลุ่มที่สอง ทิดบ้วนบางมะมาก็มักจะเรียกว่า บัวศรี ความจริงถ้าจะพูดให้เป็นทางการก็ต้องบอกว่าสกุล อุบลชาติ นะอุบลชาติ กลุ่มที่สาม ผมก็เรียกว่าบัวกระด้ง ถ้าจะพูดให้ถูกต้องตามหลักก็ต้องบอกว่าเป็นจีนัสวิกตอเรีย นะครับสกุลวิกตอเรียหรือว่าบัววิกตอเรีย นี่นะครับพี่น้องครับ ทีนี้ในการที่เราจะปลูกบัวนั้น แน่นอนที่สุดครับ บัวต้องการอะไร ต้องการ น้ำ แล้วก็มีดิน ดินที่ใช้ปลูกบัวเนี่ยนะครับก็ควรจะเป็นดินเหนียว เพราะถ้าเป็นดินเหนียวเง่าบัวหัวบัวไหลบัวมันจะไม่ ลอยเท่งๆขึ้นมานะครับ นี้ถ้าถามบอกว่า วันนี้อยากปลูกเป็นการค้า ถ้าอยากปลูกเป็นการค้าจริงๆก็เป็นการค้าได้ทั้งหมดนะ ได้ทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเราปลูกเพื่อเก็บดอกขาย อย่างนี้เราต้องปลูกบัวสกุลปทุมชาติ นะฮะ เพราะว่า จะเป็นท่านจะปลูกบัว บัวหลวง หรือจะเรียกบัวหลวงบัวแหลมอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ ถ้าเป็นสีหนึ่งก็เรียกว่าปทุม ถ้าสีหนึ่งก็เรียกว่าบุญดริก นะถ้าสีขาวก็บุญดริก สีแดงก็ออกเรียกว่าบัวประทุมกลีบดอกจะไม่เยอะ นะครับ นี่อันนี้ก็กลุ่มหนึ่งแต่ว่าโดยทั่วไปที่เรามักจะ ปลูกไปบูชาพระกัน นะก็มักจะเป็นกลุ่มนี้ เป็นส่วนใหญ่ ที่บอกว่าทำนาบัวหลวงอะ วิธีการเตรียมดินเตรียมที่ปลูกก็ ทำกันเป็นเหมือนนาข้าวแล้วครับ แล้วก็เตรียมดินเหมือนนาข้าวนั่นแหละ เสร็จแล้วท่านก็ไปเอา บัวมา ปักดำลงไปเป็นระยะระยะหลังจากนั้นบัวมันก็จะแตกไหลนะฮะออกไป แล้วก็จนกระทั่งเต็มนาเต็มพื้นที่ นะฮะ แล้วก็ เราก็เก็บดอก ไปขายกัน นะครับหรือบางคนก็เก็บใบ ไปขายด้วย นะครับอันนี้ก็คือคือกลุ่มนี้ ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มบัวฉัตร บัวฉัตร หรือที่ ถ้าเป็นดอกขาวก็สัตสัตมีก็มีดอกขาวกับดอกแดงนะ สัตบุตรกับสัตบงกฎเนี่ย กับบัวเข็มหรือว่าบัวไต้หวัน นะฮะ อ่าก็ ก็จะเป็นกลุ่มที่ ส่วนใหญ่แล้วผมมักจะเห็นเขาปลูก แล้วก็ขายเป็นไม้กระถางนะ ขายเป็นไม้กระถางเพราะอะไรเพราะว่าเวลาปลูกแล้วเนี่ยมัน เสน่ห์มันเย้ายวนใจ ไอ้ตรงที่ว่าพอเห็นดอกมันออกมาโอ้โห กลีบดอกมันเยอะมันซ้อนกันมากมายก่ายกองอันนี้ก็มักจะขายกันในรูปของ อ่าไม้กระถาง เป็นส่วนใหญ่อย่างต่ำๆต้องมี กระถางละแปดสิบบาท นี่บางคนบอกเอ๊ะทำไมไปเห็นเขา ปลูก ไม้ดอกดอกบัวในกระถางเนี่ย ทำไมมันถึงได้ ออกดอกดกใบมันงามเหลือเกิน ก็ต้องบอกเขาอัดปุ๋ยเยอะครับ ก็คือว่า ในดินที่เราเห็นมีอยู่นิดเดียวนั่นน่ะ ในกระถางเนี่ยไม่ถึงครึ่งกระถางด้วย เขาใส่ปุ๋ยเยอะ นะครับปริมาณปุ๋ยมันพอเพียง ใบมันก็สมบูรณ์ดอกก็สมบูรณ์เพราะฉะนั้นถ้าไปเห็นต้นก้องแกงก้องแกง แม้ว่ามันจะไม่ตายปลูกแล้วมันก็โตใหญ่ได้แต่ว่า ใครเขาจะปลูกล่ะใครเขาก็ไม่ปลูก ใครเขาก็ไม่ซื้อไปปลูกหรอกใช่ไหมครับ อันนี้ก็มักจะขายเป็นในรูปของบัวกระถาง นะครับจะเป็นบัวฉัตรบัวเข็มหรือว่าบัวไต้หวันเนี่ยนะฮะ พี่น้องครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขายเป็นไม้ประดับ ก็จะเป็นกลุ่มอุบลชาติ นะครับ ซึ่ง ที่เราเห็นมันปลูกแล้วก็ ออกดอกอยู่เรื่อยนะครับที่อยู่ในอ่างในกระถาง ที่เขาขายกันมีดอกสวยๆเนี่ย เป็นบัวผันบัวเผื่อนกันแล้วแต่ แต่ในบัวกลุ่มนี้นะ ที่เราใช้เป็นอาหารเนี่ย ก็จะมีกลุ่มบัวสาย กลุ่มบัวสายก็ คือดอกบัวที่ ท่านไปดูตอนเช้า เช้ามืด จนกระทั่งถึงสักสามโมงเช้าเนี่ยโอ้มันจะบานสวยมากเลย ที่เขาไปดูทุ่งบัวแดง ที่อุดรธานีเนี่ยนะครับ หรือจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่แต่ต้องไปดูแต่เช้า ถ้าสายๆ นะฮะไม่ได้แล้ว มันหุบแล้ว ดอกมันหุบ แล้วมันจะไปบานอีกทีหนึ่งนู่นนะครับสามทุ่ม นะเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ เป็นคนทำงานแล้วกลับบ้านดึก อยากดูดอกไม้บานมี สระบัวสักสระหนึ่งเอาบัวหลวง เอาบัวสายไปใส่ นะฮะถ้าเอาบัวสายไปใส่เราก็จะเห็นว่า มันก็จะออกดอก สวยดี นะครับ แต่ว่าถ้ากลางวัน มันก็จะเห็นแต่ใบใบก็จะปริ่มน้ำอยู่งั้นแหละเสร็จแล้วก็ดอกก็จะหุบ เป็นดอกตูม นะครับ อ่าอันนี้ก็นี่นี่ก็ อ่าส่วนใหญ่ก็จะขายเป็น บัว ที่ ขายเป็นกระถางกระถาง กระถางหนึ่งผมว่ามันก็มีมูลค่าไม่เคยตกนะผมว่าก็ สี่ห้าสิบอย่างต่ำอะนะครับเพราะฉะนั้น ปลูกบัวนี่มันก็ดีอย่างมันไม่ค่อยตาย นะฮะ <laughs> แต่ว่าปลูกให้สวยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนต่อไปนะ <coughs> พี่น้องครับส่วนถ้าเป็นบัวในกลุ่ม ที่เรียกว่าสกุลวิกตอเรียหรือว่าบัวกระด้งเนี่ย อันนี้ส่วนมากส่วนมาก เราก็มักจะปลูกเป็นบัวประดับ ตามสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อความเท่ความสง่างาม นะฮะ แต่ว่า ถ้าจะขยายพันธุ์ ส่วนมากก็จะ เก็บเมล็ดแต่ว่าบัวกลุ่มนี้เน้นที่ใบ ไม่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 เน้นที่ดอก ดอกออกมาก็ ก็ไม่ค่อยสวยอะครับ นะผมเคยไปนั่งดูการบานของดอกเนี่ยตอน มันจะบานแบบพรึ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 บเลยนะ เรียกว่าขยับให้เห็นเลยแหละ แล้วฝักแก่พอเราเห็นมันบานเต็มที่แล้ว นะฮะเขาก็ต้องเอาไอ้ ตาข่าย สีฟ้าเนี่ยไปหุ้ม หุ้มเพื่ออะไร ไปหุ้มเพื่อที่ว่า เวลาเสร็จแล้วจะได้แล้วก็ผูกไว้ เพื่อที่จะได้เก็บ นะเก็บเมล็ด แล้วก็เมล็ดมาเพาะ บัวกลุ่มนี้ เป็นบัวที่เขาขายกันราคาแพงนะครับ ต้นหนึ่งในหลายสตังค์ นะฮะอันนี้อันนี้ก็ วันนี้ให้หลักกว้างๆสำหรับพี่น้องที่จะปลูกบัวว่า คุณจะปลูกบัวกลุ่มไหน นะฮะซึ่ง ถ้าปลูกแบบกลุ่มปทุมชาติ กลุ่มบัวหลวง จะปลูกเป็นไม้กระถางก็ได้ แต่ว่าถ้าจะปลูกพื้นที่จะต้องกว้างขวางเพราะว่า ไหลมันไปเรื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นมันมันจะต้องมีพื้นที่กว้างขวาง ส่วนถ้าเป็นกลุ่มอุบลชาติหรือว่าบัวสีนั้นก็ ใส่กระถางเล็กๆก็ได้ นะฮะส่วน ปัจจัย แวดล้อมที่สำคัญของบัวทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ปัจจัยที่สำคัญมากก็คือแสงครับ คือต้องได้แสงทั้งวัน นะฮะจะไปปลูกบัวที่ลมๆมันก็ ไม่ออกดอกให้เราดูหรอก นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแสงต้องได้ทั้งวัน นี้ต่อไปก็ภาชนะที่ปลูก ก็ระดับน้ำ ก็ดูจากใบอะรู้ ถ้าท่านถ้าท่านปลูกแล้วน้ำมันลึกไปเนี่ย ใบบัวมันจะตั้งฉาก เกือบเกือบจะตั้งฉาก องศามันจะเป็นอย่างนั้น นี่ถ้าหากว่า ใบบัวมันทำมุม สี่สิบห้าองศากับ ระดับน้ำ กับระดับดิน
อันนั้นก็ถือว่าก็ดี นะเพราะว่าระดับน้ำกำลังดีดีแต่ถ้าตื้นไปนะมันก็จะแผ่ นะออกไปองศาก็น้อยลงเนี่ยครับอันนี้ก็คือดูคือดูระดับน้ำส่วนปัญหาการปลูกบัวศัตรูทั้งหลายทั้งปวงนั้นอ่าอันนี้คุยวันนี้ไม่ทัน นะครับก็จะต้องต่อไปกับอีกหนึ่งวันสำหรับปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกบัวนี้ก็ขอบคุณ แฟนๆรายการนะครับที่ท่านได้ กรุณา นะฮะแนะนำรายการกันมาอย่างนี้ ความจริงหนังสือเรื่องบัวนี่นะ มันมีห้าสิบความรู้ คู่มือการปลูก บำรุงรักษาบัว เขียนโดยดร.เสริมลาภวสุวัฒน์และก็คุณปริมลาภวสุวัฒน์นะฮะซึ่งเป็นลูกสาวนามสกุลใหม่ก็ชูเกียรติมั่น นะครับ ผมเคยได้หนังสือเล่มนี้ มานะครับ ตั้งแต่ปี ห้าสี่นู่น นะฮะเขียนโดยที่มีลายเซ็น ของท่านอาจารย์เสริมลาภวสุวัฒน์ มอบให้บอกให้อบ้วนวงเล็บอดิศักดิ์ นะฮะ อ่าแล้วก็ ท่านก็นี่เนี่ยนับว่าเป็นเกียรติมากที่มีลายเซ็นของท่านมอบหนังสือเล่มนี้ไว้กับผมนะครับท่านก็น่าจะยังไปหาซื้อได้นะตามร้านขายหนังสือทั่วไป นะครับก็เป็นหนังสือดีครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
เฟสทริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสทริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์